พบกับไท ITEM รายการที่จะพาทุกท่านไปรู้จักกับ item เด็ดๆในไทวัสดุ ไม่ว่าจะเป็นสินค้ายอดนิยม หรือการแนะนำฟังก์ชันและการเลือกใช้สำหรับวันนี้เราจะนำเสนอคุณผู้ชมในเรื่อง 5 อันดับผ้าม่านขายดีในไทวัสดุ อันดับที่ 1 ผ้าม่านสั่งตัด หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าที่ไทวัสดุเขามีผ้าม่านสั่งตัดด้วยนะ ความสวยงามที่คุณสามารถเลือกได้ มีลวดลายให้เลือกมากมาย ลายละ 6 โทนสี รวมกว่า 200 รายการ เป็นหนึ่งในผ้าม่านที่นิยมกันมาก เพราะสามารถตัดเย็บให้พอดีกับขนาดของผนัง ประตูหรือหน้าต่างได้อย่างลงตัว ผลิตจากใยสังเคราะห์โพลีเอสเตอร์ สามารถเลือกรูปแบบการตัดเย็บให้เข้ากับบ้านได้ทุกสไตล์ มีทั้งแบบหูกระเช้า แบบตาไก่ แบบม่านลอน แบบม่านจีบ และแบบผ้าม่านพับ วิธีการสั่งตัดก็ง่ายๆ เพียงแค่เลือกผ้าและรูปแบบการตัดเย็บที่ชอบ แล้วนัดช่างเข้าวัดพื้นที่ จากนั้นก็รอรับผ้าม่านที่พอดีและสวยงามที่ตัดเย็บแบบไร้รอยต่อภายใน 14 วันได้เลย อันดับที่ 2 ผ้าม่านทึบ ผ้าม่านทึบเป็นหนึ่งในตัวเลือกของผ้าม่านสั่งตัด ผลิตจากผ้าโพลีเอสเตอร์ เป็นที่นิยมมาก เพราะสามารถกันแสงแดดได้ดี มีหลากหลายสีและลายให้เลือก มีทั้งแบบกันแสงและแบบทอลาย แบบกันแสงจะเป็นลักษณะการทอแบบพิเศษ มีเส้นด้ายสีดำ จึงช่วยกันแสงได้มากถึง 85-90% แบบทอลาย แม้จะกันแสงได้ไม่มากนัก แต่เนื้อผ้ามีลายปักสวยงาม เหมาะสำหรับตกแต่งห้องอย่างห้องรับแขก อันดับที่ 3 ผ้าม่านสำเร็จรูป ผ้าม่านที่ตัดเย็บตามขนาดมาตรฐาน ทั้งสำหรับประตูและหน้าต่าง มีรูปแบบการตัดเย็บที่หลากหลาย มีลวดลายให้เลือกมากมาย สะดวกสามารถเลือกซื้อและนำไปเปลี่ยนเองได้ ให้คุณเปลี่ยนบรรยากาศห้องได้ตลอดตามใจต้องการ อันดับที่ 4 ผ้าม่านห้องน้ำ หนึ่งในอุปกรณ์ตกแต่งห้องน้ำที่ให้ทั้งความสวยงามและมีประโยชน์ เพราะสามารถแบ่งแยกพื้นที่โซนแห้งกับโซนเปียกภายในห้องน้ำได้ ผลิตจากวัสดุ PVC ที่มีความหนา กันน้ำได้เป็นอย่างดี มีหลากหลายลวดลายให้เลือก ช่วยตกแต่งห้องน้ำของคุณให้สวยมีระดับ โดยไม่เปลืองพื้นที่ มาพร้อมกับห่วงแขวนผ้าม่านซีฮุก สามารถถอดออกมาล้างทำความสะอาดได้ง่าย มาถึงผ้าม่านยอดฮิตอันดับสุดท้าย อันดับที่ 5 ผ้าม่านพลาสติกลิ้วแบบกันกระแทก สำหรับผ้าม่านยอดฮิตอย่างผ้าม่านพลาสติกลิ้วแบบกันกระแทกนี้ หลายคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคย เพราะส่วนใหญ่จะเป็นที่นิยมมากในโรงงานอุตสาหกรรม โกดังเก็บสินค้า หรือโรงอาหาร ใช้สำหรับกั้นพื้นที่กั้นอากาศ แผ่นสีใสติดตั้งง่าย แข็งแรงทนทาน ซ่อมบำรุงก็สะดวก มีจำหน่ายทั้งแบบตัดเมตรและแบบยกม้วน ยาว 50 เมตร สามารถนำไปติดตั้งได้ตามขนาดที่ต้องการ เป็นยังไงกันบ้างคะ 5 อันดับผ้าม่านขายดีที่ไท ITEM คัดสรรมาให้ชมกัน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการเลือกซื้อเลือกใช้ให้เหมาะกับบ้านของคุณผู้ชมนะคะ สอบถามข้อมูลหรือสั่งซื้อสินค้าได้ที่ Line Official Thaiwatsadu และ Facebook Fanpage Thaiwatsadu หรือโทร 1308 ในคลิปหน้าไท ITEM จะมาแนะนำสินค้าอะไร อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดรับชมคลิปทางช่องไทวัสดุนะคะ